ส่วนวันที่ สิบแปด นะคะมิถุนายนนี้การประกาศปิดพื้นที่บางส่วนนะคะสำหรับการจัดงาน HATYAI ทเวนตี้วัน หรือว่าวิ่งปลุกเมืองที่จะเกิดขึ้นนะคะซึ่งทางทีมงานฝากประชาสัมพันธ์นะคะจะมีการปิดถนนบางพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้การจัดกิจกรรมค่ะ โดยทางสถานีตำรวจภูธร HATYAI นะคะและก็สถานีตำรวจภูธรคอหงฝากประชาสัมพันธ์สำหรับการแข่งขัน HATYAI ทเวนตี้วัน วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ซึ่งจะเป็นการจัดคืนวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์นะคะโดยจะมีการปิดการจราจรแล้วก็การแบ่งปิดถนนเป็นช่วงๆซึ่งสำหรับการเดินทางนะคะใครที่จะไปร่วมงานนี้ค่ะนักวิ่งสามารถนำรถไปจอดได้ที่บริเวณตลาดเกษตรมอนะคะโดยจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบนาทีถึงตีสองสี่สิบนาทีค่ะแนะนำให้ใช้เส้นทางถนนกาญจนวานิชเข้าทางประตูมอ บนถนนกาญจนวานิชตรงข้ามกับห้างเทสโก้โลตัสและก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะทางเข้าฝั่งถนนปุณกัน ส่วนนักวิ่งที่จะนำรถไปจอดที่บริเวณสนามบนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งจะเป็นจุดจอดรถที่สองนะคะก็สามารถเข้าทางประตูใหญ่ของมหาวิทยาลัยบนถนนกาญจนวานิชได้เท่านั้นก็คือฝั่งประตูตรงข้ามของเทสโก้โลตัสแล้วก็สามารถเดินย้อนไปยังจุดจอดรถรับส่งที่ปั๊มน้ำมันนะคะบางจากของภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นอกจากนี้นะคะการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะการวิ่ง HATYAI ทเวนตี้วัน จะใช้เส้นทางการวิ่งก็คือถนนเพชรเกษมถนนสนามบินหากไปพัทลุงนะคะให้ใช้เส้นทางถนนหาดใหญ่ปัตตานี ส่วนการจัดกิจกรรม สิบแปด มิถุนายนนะคะเป็นการวิ่งระยะทางประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรจุดสตาร์ทและก็จุดเข้าเส้นชัยก็คือบริเวณหน้าศูนย์ประชุมนานาชาติมอ หาดใหญ่ซึ่งทางคณะผู้จัดงานก็ฝากขออภัยพี่น้องประชาชนนะคะที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคะจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวแต่ก็ยืนยันว่าจะรีบคืนพื้นที่การจราจรให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะ